สวัสดีครับนี่ผม Jameindy นะครับอยู่ในเกมที่ชื่อว่า Vorax นั่นเองนะครับสำหรับเกมตัวนี้เป็นเกมเอาชีวิตรอดครับของกันอีกแล้วนั่นเองนะครับ map แบบ Open World ด้วยนั่นเองท่านผู้ชมครับเดี๋ยวจะพาท่านผู้ชมลองไปชมบรรยากาศในเกมนี้กันว่ามีรูปแบบการเล่นเป็นแบบไหนนั่นเองโอเคครับผมนะตอนนี้เราอยู่ในบรรยากาศตัวเกมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองท่านผู้ชมครับอันนี้จะเป็นบรรยากาศกราฟิกภายในเกมนี้เลยนะครับจะเป็นบรรยากาศกราฟิกประมาณนี้เนาะตัวนี้เป็นเกม พี ซี นะครับยังเป็น Alpha Test อยู่เท่านั้นเองนะครับท่านผู้ชมอยู่ด้านขวาบนเลยเนาะในส่วนของตัว Alpha ที่เขาเขียนบอกอยู่นะโอเค ลองเก็บทรัพยากรเนาะเกมนี้เราสามารถฟาร์มทรัพยากรต่างๆได้นะครับ ต่างกันไหมก็เหมือนเหมือนเดิม โอเค เดี๋ยวลองวิ่งหาคงหาของกันก่อน ไม่ค่อยได้ยินเสียงอะไรเท่าไหร่เอา เร่งเสียงนิดนึง เอ่อ ตอนนี้มีของไหม จริงๆครับถ้าจุดที่เขาให้เราไปครับจะเห็นในแผนที่เห็นปะ เขาบอกให้เราไปจุดตรงนั้นเออแล้วอย่าลืมเก็บพวก เห็ดของกินอะไรพวกนี้สามารถเก็บได้ ท่อนไม้บางท่อน สามารถเก็บได้ในช่วงแรกเรายังไม่มีอาวุธเรายังไม่สามารถทำอะไรได้นะครับใช้หินปาได้ แค่นั้นแหละนะครับ อาวุธที่เราเก็บมานะ เดี๋ยวเราจะไปเก็บของกันนะให้เราวิ่งมาตามทางนี้นะครับผมลองเข้ามาเทสก่อนนิดหน่อยนะครับไม่ใช่หรอกจริงๆผมอัดวิดีโอไปแล้วนะครับวิดีโอไม่มีภาพนะเพราะว่าตั้งค่าผิด <laughs> เราก็เลยต้องมาอัดใหม่ มา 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 นี่นี่ นี่ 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 เอาเฮ้ย นี่ นี่เรียบร้อยครับ เรียบร้อยไป โอเคได้เนื้อมานิดหน่อย อ่ามีของอะไรอยู่แถวนี้ไหม มีอะไรอีกไหมเนี่ย ภาพมันค่อนข้าง มืดไปนิดนึงนะครับจริงๆมันเปิดไฟได้นะ สามารถส่องดูได้นะว่ามีอะไรอีกนะครับ อืมตอนนี้มีเนื้อมีไม้ ผมเก็บอะไรเพิ่มเติมได้อีกไหมเนี่ย โห นี่ไงนี่ไง อ้อ เก็บก่อน อันนี้ก็เป็นไอเทมนะครับ รักษาแบบนี้เลยจบๆกันไปนะ ได้ เอช พี ฟื้นคืนมาแล้วนะครับ อ่า แล้วมีของอย่างเดียวนะ เดี๋ยวเราวิ่งมาบริเวณรอบๆนี้ก่อนเผื่อมีไอเทมนะครับเดี๋ยวจะ ใส่หน้ากากอันนี้นะครับแล้วเดี๋ยวเราไปหาไอเทมตรงอื่นกันต่อนะครับ แมปมันเปิดไม่ได้นะถ้าผมเข้าใจไม่ผิดนะ โอเค พวกไม้พวกอะไรแบบเนี้ยมันสามารถเก็บได้นะ เนี่ย บางอันมันก็เก็บเหมือนเก็บไม่ขึ้นน่ะ เนี่ยแต่มันสามารถเก็บได้นะ พวกของพวกเห็ด นี่เก็บได้ ตัดไม้ได้ไหม อ่ะ ตัดไม้ อืมอืมอืม จริงๆเขาให้กด E hold นะครับคือกด E ค้างไว้แต่มันไม่เห็นมันจะทำอะไรเลย คือบางฟังก์ชันผมว่ามันแปลกๆนะเหมือนจะกด E ค้างไว้แล้วก็ได้เก็บไอเทมหรืออะไรแบบนี้นะบางทีก็ไม่ได้ นอกจากพวกหมาป่าอะไรแบบนี้นะครับมันจะมีพวกเหล่าพวกมนุษย์กลายพันธุ์ต่างๆนะครับ หรือพวกซอมบี้น่าจะมีนะแต่ไม่รู้ว่าในเวอร์ชัน Alpha Test นะครับ มันจะมีอะไรขนาดไหนนะเออ เดี๋ยวลองวิ่งมากัน บ้านที่เราจะไปคือบ้านตรงนู้นนะครับ ในบ้านนู้นก็จะมีพวกไอเทมต่างๆแน่นอนนะครับน่าจะมีอยู่แล้วโห โอ้โหเดี๋ยวลองดูตามทางก่อนเผื่อมีไอเทมอะไร เก็บได้ไหม กันได้ อ่า จริงๆถ้าปรับมุมกล้องเป็นมุมมองบุคคลที่สามแล้วก็มุมมองบุคคลที่หนึ่งได้นี่จะดีมากเลยนะ แต่เหมือนมันจะปรับไม่ได้ ปรับไม่ได้ก็วิ่งไปเลยนะครับท่านผู้ชมณตอนนี้เรากำลังเคลื่อนเข้าไปหาเขานะครับผมบรรยากาศในเกมจริงมันก็ออกโทน dark ๆมืดๆหน่อยนะเหมือนผสม horror นิดๆนะ เออ น่าสนใจดีนะครับ มันเริ่มเหนื่อยแล้วใช่ไหมเนี่ย มีอะไรกินได้ไหมเนี่ย อ่าฮะ โอเคมีแต่ของ ก่อนจะเข้าในบ้านนี่ครับผมเดี๋ยวลองสำรวจบริเวณด้านนอกก่อนว่า มีไอเทมอะไรไหมเดี๋ยวเราค่อยเข้าไปนะครับผมมัน save เกมให้เราแล้ว เพราะว่าเข้าไปแล้วเราจะเจออะไรบางอย่างหรือเปล่านะครับ อ่ะมีคนโทรมาแล้วแต่เราไม่รับนะ มีคนโทรมาในอ่าในเกมนะ พังให้หมดเลย เนี่ย จริงๆอ่ะมันควรควรเก็บได้นะกด E เฉยๆอ่ะแต่ว่าบางอันน่ะ ผมแปลกเนี่ยจริงๆมันควรเก็บให้แบบเนี้ย เนี่ย มันไม่เก็บให้อะช่องเก็บของมันไม่พอมันก็พอนะ มันแบบ มันเยอะมากเนี่ยมันไม่เก็บให้อันนี้น่าจะเป็น บั๊กหรือหรือมันเป็นแบบนี้ก็ไม่รู้ เนี่ยได้ขนไก่เนี่ยเนี่ยจริงๆขนนกขนไก่เนี่ยจริงๆมันเก็บได้นะผมเคยเก็บบริเวณด้านนอกอะ่ะ นี่ เฮ้ยได้ของแรมาแล้ว เนี่ย เฮ้ย เอ้า เนี่ยท่านผู้ชม เนี่ยปกติมันเก็บได้นะ แปลกประหลาด เออ ทุบทิ้งได้ไหมเนี่ย ไม่โดนโอเคไม่โดน กินเลยแล้วกัน โอเค ตอนนี้เรามีของแล้วเนี่ยพวกไม้พวกอะไรพวกนี้มันเก็บได้หมดเลยนะ โอเค นี่ครับ ดูแบบตื่นเต้น เนี่ย มีคนอยู่นะแต่เดี๋ยวผมลงไปข้างล่างก่อนนะ ด้านล่างอ่ะมันจะมีเขาเรียกอะไร เหมือนที่คราฟของอะครับ เนี่ยมีโต๊ะคราฟ มีพวกไอเทม พวกนี้ที่เราสามารถเก็บได้นะ นี่น่าสนใจไหม เนี่ยแล้วก็เดี๋ยวมันจะมีโต๊ะคราฟด้วยนะครับที่เราสามารถทำการคราฟของได้คือของพวกนี้มันสามารถคราฟในตัวได้แล้วก็จะมีของที่โต๊ะคราฟอะครับที่ต้องใช้โต๊ะคราฟในการคราฟอย่างเดียวเนาะ แล้วในตัวครับกด I ขึ้นมาเนี่ยมันจะมีคำสั่งคราฟนะครับพวกของวัสดุต่างๆพวกยาพวกอะไรพวกนี้นะครับเครื่องมือต่างๆสามารถคราฟได้แล้วก็สามารถคราฟรั้วคราฟนู่นนี่นั่นได้ เนาะ เดี๋ยวลองดูนี่ อันนี้เป็นแอนิเมชันอันนี้เปิดได้ไหม อ๋อ ผมว่าน่าจะมีอ่าเหล่าซอมบี้อยู่ด้านบนนะครับก็พรีวิวให้ท่านผู้ชมได้ชมกันประมาณนี้ไหมเออลองขึ้นไปด้านบนนิดนึงแล้วกันนะครับโอเคขึ้นมาสำรวจแล้วก็ยังไม่เห็นมีอะไรเลยท่านผู้ชม ผมว่าก็น่าจะฝากท่านผู้ชมไว้เพียงเท่านี้ละกันแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ